สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่คอร์สหลักการวิจัยทางชีววิทยานะครับ นักศึกษาจะบอกว่าอาจารย์มาอะไรวันนี้เนี่ยมันปิดคอร์สไปตั้งนานแล้วนะครับ จริงไม่หรอกครับ การเรียนรู้เนี่ยมันไม่มีวันหยุดนะครับ นะถ้าพวกเราเนี่ยอยากจะทบทวนเรื่องกระบวนการวิจัยนะครับ ก็กลับมาดูวิดีโอนี้ได้นะครับผมนะก็จะขอทวนไปเลยชั่วโมงแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนาะนะครับวิจัยนะครับมันก็คือการที่เราทำอะไรอะตอบคำถามที่เรามีเนาะโดยที่เราเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับแล้วก็โดยกระบวนการเนี่ยมันก็ดู simple เนาะนะเป็น process step by step นะครับจริงๆความยากมันก็จะอยู่ที่อะไรนะหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่ด้านในนะครับ หรือว่าการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมีความยากอยู่ตรงนั้นนะครับ จริงๆแล้วมัน simple มากเลยนะครับ ก็คือการที่เราตอบคำถามนะครับ โดยที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับผมทีนี้คนเราเนี่ยนะครับ ถ้าจะทำวิจัยให้เก่งนะครับ มันก็ต้องฝึกนะครับก็ฝึกทั้งชีวิตอีกเหมือนกันนะครับฝึกตั้งแต่เด็กนะตอนเด็กเราจะทำโครงงานใช่ไหมแล้วก็ตอนเรียนก็อาจจะเป็นโครงงานอีกนะแต่เป็นเวอร์ชันที่ยังไงอะก็มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์อะไรที่มันลึกขึ้นนะครับก็อาจจะไปทำวิทยานิพนธ์นะครับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับหลังจากนั้นก็มาทำวิจัยมันก็จะเป็น career ด้วยก็ได้นะครับคุณอาจจะไม่ได้ทำงานที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่คุณอาจจะเป็นนักวิจัยในสถาบันวิจัยนะครับ หรือเป็นข้าราชการที่ทำงานวิจัยเป็นภาระงานด้วยนะครับ ก็ถ้าเรามีกระบวนการเนาะกระบวนการที่ดีเนี่ยไม่ว่าเราจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้สำเร็จนะครับ ซึ่งงานนั้นก็คืออะไรครับตอบคำถามงานวิจัยให้ได้นะครับทีนี้ทักษะการทำวิจัยเนี่ยมันฝึกนะครับ แต่มันฝึกไม่เหมือนการเรียนวิชาอื่นนะ วิชาอื่นเนี่ยเราก็จะเรียนเพื่อได้ความรู้ถูกไหมแต่ว่าวิชานี้เราเรียนการสร้างความรู้นะครับนั้นเราจะต้องมี action เยอะนิดนึงนะครับในวิชานี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเป็นคนสร้างความรู้เนาะเราก็อาจจะต้องทั้งคิดทั้งใส่หลาย ๆ อย่างนะครับสิ่งนั้นมันถึงจะเกิดได้นะครับนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอะไรนะครับ ผมขอพูดเร็ว ๆ เลยแล้วกันนะครับนะเพราะผมรู้สึกว่าผมพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเขียน proposal นะครับ คุณดูนะ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือซีรีส์นี้เลยนะครับ ตั้งคำถามรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งอาจจะเป็นการสืบค้นข้อมูลวิจัยเนาะตั้งสมมติฐานนะครับ ทำการทดลอง มันก็ต้องมีการออกแบบการทดลองมาก่อนเนาะแล้วก็ทำการทดลองแล้วก็บันทึกผล วิเคราะห์ข้อมูลนะครับนะวิเคราะห์ให้เกิดผลที่มันเข้าใจได้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็อภิปรายผลผลนั้นหมายความว่ายังไง แล้วก็สรุปผลแล้วก็รายงานผลนะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันก็ คืออย่างนี้แหละนะครับถูกไหมแล้วก็เรียนกันมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรอ่ะ มี detail ที่ขึ้นอยู่กับงานถูกไหมครับนะ อาจจะมาคุยกัน detail นิดนึงนะครับ คำถามวิจัยเนี่ยสำคัญมากงานวิจัยทุก เรื่องจะต้องมีคำถามนะครับ นะ เพราะอะไรไม่งั้นเขาก็จะถามคุณว่าแล้วตกลงคุณทำอะไรนะครับนะคุณอยากรู้อะไรคุณอยากพิสูจน์อะไรนะคุณอยากได้อะไรนะครับนั้นต้องมีคำถามนะครับ นะ บางทีคำถามไอ้ที่ว่าอยากได้อะไรเนี่ยก็คือ มันมีวิธีการผลิตอย่างไรมันถึงจะได้สิ่งนั้นอะไรเป็นต้นนะครับ มันควรเป็นคำถามที่ชัดเจนนะแล้วก็สามารถที่จะ หาวิธีวัดหาวิธีตรวจสอบได้ด้วยนะครับ เราก็ คำถามว่าผีมีจริงไหมเนี่ยมันก็ นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ได้ยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าเราพูดถึงผีในเชิงของจิตวิญญาณมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คำถาม รวบรวมข้อมูลนะครับตรงนี้นะจริงๆมันก็เป็นลูปนะครับเราตั้งคำถามใช่ไหมเราจะไปสืบค้นข้อมูลอ้าวมีคนทำแล้วเราอาจจะทิ้งคำถามนั้นไปเลยก็ได้นะครับ หรือพอเราอ่านไปอ่านมาอุ๊บเราไปเจอแกปของความรู้เราก็อาจจะตั้งคำถามใหม่ก็ได้นะที่เราจะอยากทำเรื่องอื่นแทนนะครับหรือว่าคำถามเราเนี่ย พอเราไปอ่านสืบค้นข้อมูลนะครับเราเกิดสมมติฐานขึ้นมาที่สมเหตุสมผลพอที่จะคาดคะเนได้ว่าผลน่าจะเป็นอย่างไรนะถ้าเราทำการทดลองบาๆนะครับ งั้นขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับนะที่เราจะ เข้าถึงความรู้ตรงนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราจะมีในวิดีโอที่3นะครับเรื่องของการสืบค้นข้อมูลซึ่งผมก็จะพูดดีเทล ว่าทำยังไงมันถึง จะได้เอามาใช้ได้นะครับนะสำคัญมากเลยนะครับคุณลองดูนะคนนักวิจัยเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นตอนไหนอะ นั่งทำแลบทั้งวันไม่น่าจะเก่งขึ้นได้นะครับนะมันก็คือเครื่องจักรดีๆนี่เองเนี่ยเราก็จะเก่งตอนไหนตอนนี้แหละตอนสืบค้นข้อมูลนะครับ หรือว่าที่จะเตรียมเขียน proposal ทำวิจัยเนาะหรือว่าไอ้ตอนที่เราได้ผลมาแล้วแล้วเราจะต้องมาวิเคราะห์ผลอะไรเพิ่มแล้วก็ discuss นะครับเขียน paper อะไรพวกนี้เราก็จะมีการอ่านยิ่งยวดขึ้นมาอีกนะก็จะเก่งอยู่2จังหวะนี้นะครับ นะนั้น มันเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะครับเรื่องของการอ่านตรงนี้นะครับมันก็จะขยายความรู้ของเรา ถัดไปนะครับตั้งสมมติฐานนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดได้ว่าต้องตั้งยังไงถึงจะถูกหลักเนาะมันจะต้องมี2ส่วนใช่ไหมถ้ากับดังนั้นจำเป็นต้องพูดเพราะเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมกันนะครับ ถ้าตามด้วยอะไรครับสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดดังนั้นแปลว่าอะไรเมื่อเราทำการทดลองแบบนี้ผลมันจะต้องเป็นยังไงถ้าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถ้านั้นน่ะถ้ามันถูกอะนะครับอันนี้คือโครงสร้างของสมมติฐานนะครับ ไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็ตามนะครับ structure มันเป็นอย่างนี้นะครับมันมีด้วย2ส่วนนะที่เป็นแบบทางการนะครับเราไม่ใช่แค่บอกว่าคำตอบมันคืออะไรนะครับนะ งานวิจัยไม่ใช่ทุกเรื่องต้องมีสมมติฐานนะบางทีมันแนวสำรวจเลยพวกนี้เราก็ทำตามระเบียบวิธีเราก็จะได้รู้คำตอบเลยพวกนี้เราก็ไม่ต้องไปเดามันก็ได้นะครับ ขั้นต่อไปนะครับก็คือการ ทำการทดลองนะครับ มันก็จะมีทั้งแบบแนวสำรวจแนวการทดลองอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณทำแนวการทดลองเนี่ยก็ขอให้นึกถึงพวกนี้นะครับการออกแบบการทดลองที่ต้องควบคุมตัวแปรนะครับตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมนะครับแล้วก็ ต้องมีชุดทดลองชุดควบคุมเนาะชุดควบคุมก็มี positive control negative control นะครับซีรีส์นี้มาด้วยกันเลยนะครับเวลาทำการทดลองเนี่ย มันจะต้องควบคุมตัวแปรใดๆพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถสรุปผลได้จริงๆอะว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้พวกเราเน้นกันนะครับ ถ้าไม่ใช่การทดลองก็อาจจะเป็นแนวเก็บข้อมูลวิเคราะห์ผลอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะได้ผลการศึกษามานะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ การ วิเคราะห์ผลนะครับ สองคำนี้มันต่างกันนะครับ คำว่าวิเคราะห์ในที่นี้ผมหมายถึงการ analyze ข้อมูลนะข้อมูลที่เราได้มาจะเป็นข้อมูลดิบใช่ไหมอาจจะเป็นความสูงต้นไม้จำนวนใบอะไรพวกนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องมาหาค่าเฉลี่ยถูกไหมนั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์ข้อมูลนะ จริงๆมันน่าจะเป็นวิเคราะห์ผลแต่ข้อมูลก็คือผลเนาะเสร็จแล้วก็เมื่อเราวิเคราะห์เสร็จแล้วอะครับนะ ตรงนี้มันอาจจะรวมถึงการทดสอบทางสถิติด้วยถูกไหมคุณบอกว่า อยากทดสอบว่าปุ๋ย2ชนิดเนี่ยทำให้ต้นไม้โตดีเท่ากันไหมคุณได้ค่าเฉลี่ยความสูงมาแล้วนะครับ คุณก็จะต้องทดสอบทางสถิติว่ามันมีความสูงต่างกันอย่างมีนัยสำคัญไหมนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ผลด้วยนะครับ แล้วก็อภิปรายผลหมายความว่าไงครับเมื่อเราได้ผลมาแล้วเนี่ยผลนั้นมันหมายความว่ายังไง มันตรงกับที่เราคิดไหมหรือว่ามันมีอะไรต่างไปถ้าเทียบกับงานวิจัยอื่นๆแล้วผลมันเป็นในทางเดียวกันไหมนะครับมันสามารถอธิบายด้วยหลักการเดียวกันได้ไหมหรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกลายไปเป็นความรู้ใหม่ที่ขัดแย้งกับความรู้เก่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะอยู่ในส่วนอภิปรายผลนะ หลังจากนั้นก็จะเป็นสรุปผล นะครับนะสรุปผล ก็คือสรุปอะว่าสุดท้ายคำตอบของคำถามคืออะไร ก็เท่ากับเราทำวิจัยเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็อาจจะนำเสนอนะครับ รายงานผลในรูปแบบของ เป็นรายงานก็ได้ครับ เป็น paper ก็ได้นะ เขียนงานวิจัยตีพิมพ์เลย หรืออาจจะเป็นโปสเตอร์เป็นนำเสนอในที่ประชุมเราได้พูดให้มีผู้ฟังฟังเรา หรืออาจจะเป็น oral presentation นะครับ พูดในห้องประชุมอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ ที่นักวิจัยเนี่ยเขาจะได้เผยแพร่ผลงานนะครับนะก็ต้องทำให้ครบทั้งกระบวนการนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับ ผมจะให้พวกเราจินตนาการนะว่าเราเป็นนักสืบนะครับ คุณเนี่ยจะต้องมาไขคดีคดีหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องฉุกละหุกมากเลย เขาเรียกคุณมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ เกิดเหตุคนร้ายนะครับ มาขโมยวัตถุโบราณนะครับ แล้วเอาของปลอมมาจัดแสดงแทนของจริงด้วย ดูซิร้ายไหมครับนะ คุณเป็นนักสืบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ฟังวิดีโอนี้อยู่ครับ เป็นนักสืบ มีหน้าที่ที่จะต้องระบุตัวคนร้ายให้ได้นะครับ นั่นคืองานของคุณเนาะ เมื่อคุณมาถึงเนาะ คุณก็จะเห็นว่าเป็นไงครับ มันก็เป็น มิวเซียมที่ใหญ่โตหรูหราดูดีเลยทีเดียวนะครับ นึกถึงลูฟขึ้นมาเลยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ สิ่งแรกที่คุณได้รับนะครับ เป็นข้อมูลจากภัณฑารักษ์นะครับ ภัณฑารักษ์คนนี้เขาก็คือผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาบอกเลยนะว่า นี่คุณตำรวจมันเป็นคนร้ายได้แค่3คนเท่านั้นนะ มันเป็นได้แค่3คนนี้เท่านั้น คุณสงสัยไหมครับว่าทำไมภัณฑารักษ์เขามั่นใจแบบนั้น ภัณฑารักษ์เขาก็มีเหตุผลเนาะ เขาบอกว่า เหตุเนี่ยมันเกิดเมื่อคืน มันเกิดอย่างเร็วมาก มันต้องเป็นคนในที่รู้เรื่องนะ ซึ่งคนนั้นก็คือเจ้ายามที่เพิ่งจ้างมานั่นเองนะ ฉันไม่น่าเอามันเข้ามาเลย ดูหน้ามันสิ เป็นไงครับ รู้สึกผิดขึ้นมาเลยนะครับ ที่รับยามเข้ามานะครับ แล้วมันก็หายไปแล้ว วันนี้มันก็ไม่มาติดต่อก็ไม่ได้ มันก็ซาวส์นะ มันก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ คนที่สองเนี่ย มันก็คือคู่แข่งของฉัน มันมีพิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่ง มันเป็นคนเดียวที่จะสามารถสร้าง ของปลอมเหล่านั้น แล้วมาแทนที่ของของฉันได้ ก็ซาวอีกเหมือนกันนะครับ การที่จะสร้างไอ้วัตถุโบราณอะไรที่มันเหมือนของจริงเนี่ย มันก็ คงมี อยู่จำกัดนะครับ คนที่จะสามารถทำได้ เขาก็สงสัย suspect ไอ้คู่แข่งเขานะครับ แล้วมีใครไหมครับที่น่าจะเป็นเคส คนที่คุณสงสัยเนี่ย มันมีแขกปริศนาอีกคนหนึ่ง ที่มันมาที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยนะสักเดือนหนึ่งแหละ มันจะมายืนในตำแหน่งที่ของของฉันถูกขโมยไป แล้วมันก็ยิ้ม ทำหน้าแปลกๆใส่กล้องวงจรปิดด้วย มันไม่น่าจะมีเหตุการณ์ที่บังเอิญแบบนี้ได้ นะมายืนยิ้มหน้ากล้อง แล้วก็ ยืนอยู่ในตำแหน่งที่ของหายนะ ของหายกี่ชิ้นไม่รู้แหละ เขายืนอยู่ตำแหน่งนั้นหมดเลยนะครับ มันก็ความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะบังเอิญได้ขนาดนั้นเนาะ สรุปนะครับ ภัณฑารักษ์ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับ ให้คุณนะครับ ลองดูซิว่า ถ้าคุณเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้นะครับนะ คุณจะนำไปสู่ข้อสรุป ได้ไหม นะ ว่าข้อสรุปของงานคุณน่ะ คุณมาที่นี่เพื่ออะไรนะ มาไขคดีใช่ไหมครับ ก็คือมาเหมือนมาหาตัวคนร้ายอะว่าง่ายๆนะครับ แต่ให้คุณเนี่ยนะครับ list พวกนี้มานะครับ ในรูปแบบของ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ข้อแรกเนี่ยตั้งคำถาม คุณจะตั้งคำถามว่าอะไร นะครับ รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่เกิดเหตุนะ แล้วก็ คำตอบของคำถามเนี่ยนะกับคำถามเนี่ยคุณไปดูเพิ่มนะครับ ผมโพสต์ใน LMS ครับ ก็ลองตอบดูนะครับ เป็นการฝึกนะครับ เป็นแบบฝึกหัดนะ ไม่ได้เก็บคะแนนอะไรตรงนี้นะครับ ลองดูซิว่าคุณสามารถใช้ logic นะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตอบคำถามได้ถูกทุกข้อไหมนะครับ โอเค ลองมาดูนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือ คำถามที่คุณจะต้องหาคำตอบคืออะไร คำถามหนึ่งข้อเนี่ยถ้าเขียนเป็นประโยคเนี่ยคำถามนั่นคือคำถามว่าอะไรนะครับ มันก็จะต้องมี question mark ต่อท้ายได้ใช่ไหมอยู่ในรูปประโยคคำถามเนาะ อันนี้เป็นคำถามที่อยู่ใน LMS นะครับ คุณก็ไปตอบเนาะเป็น choice นะครับ จากการสังเกตเนี่ย คุณเจอเบาะแสอะไรเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวเราจะทัวร์มิวเซียมกันนะครับ จะไถให้ดูสัก2รอบนะครับ ปึ๊บ เจออะไรแปลกๆไหมครับ อันที่2เจอไหม โอเค รูปที่3นะครับ มีไหมอะไรแปลกๆ อันเนี้ยก็จะอยู่ในส่วนไหนล่ะ การสังเกตรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็คือส่วนที่2แล้วเนาะใช่ไหมครับ ถ้าเรามีคำถามแล้วเนี่ยเราก็ จะมารวบรวมข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็เชิญดูให้ตามสบายเลยนะครับ เปิดวิดีโอทวนดู 2-3 รอบเลยก็ได้นะครับ เจออะไรแปลกๆไหมนะครับ ดูอยากไปเที่ยวมิวเซียมเลยนะครับ ให้ดูแค่นี้นะครับ อยากดูก็ เปิดวิดีโอดูเองนะครับ คุณตั้งสมมติฐานว่าอย่างไรนะครับ เบาะแสพวกนี้ผมบอกใบ้เลยว่ามัน เอามาใช้ในการ ไขคดีนะครับ คุณก็ลองตั้งสมมติฐานจากเบาะแสที่คุณมีนะครับว่า มันจะ ทำให้คุณได้คำตอบว่าอะไรนะครับ แล้วก็ คุณมีวิธีทดสอบสมมติฐานอย่างไรถ้าคุณจะตรวจสอบสมมติคุณจะบอกว่า อะไรสักอย่างผมไม่อยากบอกใบ้เยอะนะครับ คุณจะมีวิธีเช็คยังไงว่าคุณถูก นะมันจะต้องมีวิธีใช่ไหมครับมีวิธีตรวจสอบนะให้ตอบวิธีตรวจสอบมาด้วยนะครับ แล้วก็ คราวนี้ผมจะให้ผลการทดลองคุณไปสมมุติว่าคุณตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยผลเป็นแบบเนี้ย คุณลองเชื่อมโยงไปนะว่าใครเป็นคนร้ายได้ไหมนะครับ แล้วก็ คำตอบของคำถามคืออะไรนะครับระบุตัวคนร้ายมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเขียนรายงานสรุปการ สืบสวนนะครับก็จะให้ตอบคำถามนะครับ โอเคนะครับ ลองทำดูว่าคุณทำได้ไหมนะขอ challenge พวกเราทุกคนเลยนะครับ ดูซิว่าสู้น้อง มัธยมได้ไหมนะครับโอเคครับเสร็จแล้วทำเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่ออีกหนึ่งวิดีโอนะครับที่จะพูดถึงภาพรวมของงานนี้นะครับ